ผู้ชายพี่มันก็ชอบแบบว่า ความเร็วอยู่แล้วไงแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันก็เหมือนว่าเราคิดว่า มัน มันเท่มั้งตอนวัยรุ่น
เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีหนึ่งในสมาชิกแก๊งเด็กแว้นบอกถึงเหตุผลที่รวมกลุ่มกับเพื่อนร่วมแก๊งที่มีอยู่กว่า สี่ร้อย คนนำรถจักรยานยนต์มาวิ่งแข่งกันบนถนนหลวงอย่างท้าทายความตายและไม่เกรงกลัวกฎหมายทุกค่ำคืนของวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เขาและพวกจะรวมตัวกันที่ย่านพระรามสามพระรามสี่และพระรามห้าโดยเฉพาะแยกณระนองเพื่อยึดถนนหลวงประลองความเร็ว เขาเล่าว่าเข้ากลุ่มเด็กแว้นมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเพราะมีพ่อเป็นนักแข่งรถและความชื่นชอบความเร็วเป็นการส่วนตัวซึ่งเด็กแว้นส่วนใหญ่จะชอบความเร็วเหมือนกันและหากสามารถแต่งรถให้มีท่อเสียงดังมากกว่าคนอื่นจะยิ่งเพิ่มความสะใจ เด็กหนุ่มบอกว่าหลายปีก่อนการประลองความเร็วบนท้องถนนจะมีหญิงสาวเป็นเดิมพันแต่ระยะหลังไม่นิยมแล้วบางกลุ่มหันไปใช้เงินเดิมพันเป็นตัวเพิ่มดีกรีความมันแทนแต่มีจำนวนไม่น้อยที่ต้องแข่งเพื่อทราบผลแพ้ชนะเพื่อความสะใจ
ไม่มีครับมีมีความสะใจอย่างเดียวพี่ มีความที่แบบว่า นอกจากว่าร้านแต่ละร้านมาเจอกันบ้างเงี้ยมันถึงจะเดิมพันกัน แต่ถ้าเป็นพวกผมก็ เอาแค่ความมันอย่างเดียวพี่เพราะเราชอบในความเร็ว
สมาชิกแก๊งเด็กแว้นรายนี้ยอมรับว่าพฤติการของพวกเขาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นแต่พยายามหลีกเลี่ยงแล้วโดยการเลือกถนนที่มีขนาดใหญ่อย่างถนนบางขุนเทียนบางบอนถนนวงแหวนช่วงตลิ่งชันบางบัวทองถนนพุทธมณฑลสายสองถนนพุทธมณฑลสายสี่ถนนวิภาวดีรังสิตถนนบางพลีบางฉลงถนนเรียบด่วนรามอินทราเอกมัยและถนนบางนาตราดเป็นสถานที่ประลองความเร็ว
ก็ถามว่าสร้างไหม ในตอนนี้ในความคิดมองมันก็สร้างแต่คือว่าพวกความสนุก ของเราใช่มันก็ นิดๆหน่อยๆพี่เพราะว่าเราไม่ได้ปิดถนนคือว่าไม่ให้รถรถวิ่งเลยซะเมื่อไหร่เราก็มีแบบปล่อยให้เขารถเขาออกมั่ง แล้วบาง มันถามว่า รำคาญเรารำคาญจริงพี่เพราะ คือว่าทำรถแข่งมันท่อมันดังอยู่แล้วเพราะท่อมันดังเราก็ เราก็พยายามหาเส้นที่แบบว่าไกลจากชุมชน
ที่ผ่านมาตำรวจมีการกวาดล้างจับกุมแก๊งเด็กแว้นอยู่เสมอระยะหลังพบว่ากลุ่มเด็กแว้นมีอายุลดน้อยลงที่สำคัญพบบางกลุ่มพัวพันกับยาเสพติดส่วนรถจักรยานยนต์ที่นำมาวิ่งแข่งกันจำนวนไม่น้อยมาจากการลักขโมย
รถจักรยานยนต์จำนวนมากเหล่านี้นะคะเป็นของกลางส่วนหนึ่งค่ะที่ตำรวจสามารถยึดได้จากปฏิบัติการไล่ล่าเด็กแว้นนะคะซึ่งก็จะนำมาเก็บรวบรวมเอาไว้ในที่ที่มิดชิดและปลอดภัยจนกว่าคดีจะสิ้นสุดค่ะ
หลายสิบปีมานี้วัยรุ่นตั้งกลุ่มแข่งรถเป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ได้ยากแม้ตำรวจจะตั้งด่านไล่จับเป็นระยะแต่ยังไม่มีวี่แววว่าปัญหาจะยุติล่าสุดมีข้อมูลว่าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์หลายแห่งเป็นผู้สนับสนุนให้เด็กแว้นนำรถไปแข่งกันเพื่อเป็นการโปรโมทร้าน
ก็เมื่อเทียบกับสมัยก่อน ก็น่าจะลดลงไปไปพอสมควรนะลดลงไปมากครับ เนื่องจากนโยบายท่านผบ.ตร.ท่าน ให้ให้ดูแลทุกด้านเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชน
ตำรวจมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาเด็กแว้นโดยการสืบสวนจับกุมหัวหน้าแก๊งรวมถึงร้านซ่อมและดัดแปลงสภาพที่ให้การสนับสนุนแต่มาตรการที่ว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดความคะนองของบรรดาเด็กแว้นได้นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพกมลชนก ทีฆกุลเนชั่นทีวีรายงาน